สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับในวันนี้มาคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ข้างหน้าของอมตะคาสเซิลอมตะคาสเซิลนั้นสร้างขึ้นมาโดยวัฒนธรรมของ เรียกว่าสุวรรณภูมิ ฉะนั้นสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นั้นเป็นวัฒนธรรม ของสุวรรณภูมิบวกด้วยศิลปะของหอยในทะเล ฉะนั้นก็เลยออกมาเป็นธรรมชาติบวกศิลปะสุวรรณภูมิ ด้วยเหตุผลตรงนั้นแหละครับ เราก็มีต้นไม้ ที่ตอนนี้ นะครับเราเอามา ปลูกอยู่ข้างหน้าของอมตะแคสเซิลเพื่อที่จะให้เกิดเป็น ศิลปะบวก ธรรมชาติ ฉะนั้นที่นี่นั้นกำลัง นำต้นไม้แต่ละต้นแต่ละต้นที่มีเอกลักษณ์ที่มีความเป็นตัวตนของตัวเอง เอามาปลูกที่นี่ครับ ปลูกบนพื้นที่นะครับที่เราจัดไว้ โดยใช้ลำดับหรือความสูงที่เราเรียกว่า contour นั้นมาเป็นตัวตั้งนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นก็นำเรื่องเกี่ยวกับ หิน ซึ่งเป็นหิน อยู่ในภูมิภาคนี้เหมือนกัน อมตะแคสเซิลนั้นก็กลายมาเป็น เอกลักษณ์ ที่สามารถสะท้อน ความเป็นตัวตน ของชาวสุวรรณภูมิ ไม่ว่าจากจะศิลปะของตัวอมตะคาสเซิลเองหรือ ศิลปะของทางธรรมชาติของต้นไม้สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นมาจากความคิด ว่าเรานั้นเป็นคนในสุวรรณภูมินั่นเอง คนในสุวรรณภูมินั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราคือคนไทย เราคือคนอาเซียนที่อมตะแคสเซิลอันนั้นสะท้อนได้ นะครับ สิ่งที่อยากจะสะท้อนให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าถ้าเรายืนบนหลักการหลักเกณฑ์ของความคิดแบบนี้แล้วแล้วก็เราก็จะสามารถ นำสิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองนั้นสะท้อนออกมาได้ด้วยศิลปะด้วยธรรมชาติ อมตะแคสเซิลนั้น วันนี้ ทำมาเกือบสิบปีแล้วนะครับเป็นสิ่งก่อสร้าง ที่สร้างขึ้นทีละเล็กทีละน้อย โดยมีเป้าหมาย โดยมีหลักการว่าเราอยากจะแสดงความเป็นตัวตนของเราในฐานะที่เป็นคน ท้องถิ่น ของสุวรรณภูมิ และสุวรรณภูมินั้นก็คือรากเหง้าของเราครับ รากเหง้าที่เราบอกว่าเราควรจะภูมิใจ เพราะว่าสุวรรณภูมินั้นหลากหลายด้วย ไม่ว่าจะเป็น ศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติ และที่สำคัญคือธรรมชาติของสุวรรณภูมิ วันนี้เราได้เห็นนะครับว่าความเป็นสุวรรณภูมิ ที่เราเห็นนั้นอยู่ที่อมตะแคสเซิลอยู่ที่อมตะนครชลบุรีนี่เองครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการของเรา สวัสดีครับ